สวัสดีครับรถบรรทุก HeHaa ครับผม วันนี้มาลงงานแถวแถว หนองจอกฮะ เดี๋ยวพาไปดูหน้างานนะครับตอนนี้ก็ลงไปหนึ่งคันแล้วครับคันนรงลงไปแล้วนะครับอีกคันนึงจอด อยู่นู่นนะครับสองคันนะครับผม แล้วก็ รถ เสียเอกไม่เห็นนะฮะ ผมมาที่หลังเขาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานหน้างานน่าจะอยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่รถตาเตี้ยครับผม รถเสียนองนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาไป survey หน้างานครับว่าหน้างานจะเป็นสภาพไหนครับทุกคน หน่อยนะครับรถเสียนองจอดอยู่นู่นหนึ่งคันนะฮะ ทำไมจอดอยู่คนละฝั่งกันนะเนี่ย หน้างานเป็นยังไง เนี่ยครับมันเป็นรอยลงไปก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ หน้างานต้องทำทางเข้าไปครับทุกคนครับ นี่ครับบรรดาเสียเขา มาทีหลังแต่ดังกว่าครับ เขาก็ต้องรอเราอยู่ดีอ่ะในรอนี่โป้งอ่ะ เทลงน้ำเลยเหรอ เทลงน้ำเลยเหรอ เทลงน้ำเหรอ
ซ้ายกับน้ำขวากับน้ำอ่ะ
โอ้ พระเจ้า เอาถอย แม่วันนี้เขาเป็นพระเอกวันหนึ่ง โหทำทางเข้าไปครับนู้นครับไกลอยู่ครับเนี่ย น้ำครับอันนี้น้ำซ้ายกับน้ำขวากับน้ำเอาทีนี้ แม่เหลือเกิน
ไป
ไหนแบบไหน
สวยงาม โน่นกับต้นสูง
เฮ้ยคน
โน่นโน่นโน่น
ท่อม
นี่โน่น
ไหน
นี่อ่ะ
โอ้โห
นู่นน่ะนู่นโคตรกระท่อม
อันนี้สวรรค์
นู่นอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่นู่น
ไหนมีต้นใหญ่เหรอ
อยู่ชายคานั่นน่ะ
โอ้โห เจ้าครับ ท่อมครับทุกคน ทำทางครับทุกคนฮะ จะตีทางเข้าไป ตรงนี้แน่นแน่นไหม ฮะ <laughs> หมดยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้เฮ้ยยอดอ่อนด้วยนะ ไป ฮะมันต้องขอเลยเหรอ
เอา
ไม่ต้องขอเนี่ยไออยู่เนี่ย
ลองดูว่ารักขโมยก็แมว
มันต้องตีให้กว้างกว่านี้หน่อยป่ะ เดี๋ยวเขาก็ขยายเดี๋ยวไปแคบลงแคบลงเนี่ยก็งานเข้าอีกอ่ะ เอามาอีก เขียว อะไรครับเสีย มีอะไรเปล่า
เดี๋ยว แกนกับดีเจพี่เดินหน้าเข้าไปเลย แล้วถอยรถเปล่าออก
บ้าเปล่าเนี่ย โธ
เดี๋ยวเราทำทางเขาให้เราทำทางแต่พอตีในแปลงเดี๋ยวเขาหารถเจ้าอื่นมาวิ่ง
่ เอาเหรอ โหชีวิต
<laughs> ก็เราส่วนมากเราเจอแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่สำหรับเราเพราะเราทีมงานคุณภาพอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาเสกอย่าเลย เอาเองเอาเองเอาเลยเอามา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 
โอ้
โอ้
เดี๋ยว ผมมาถึงไหนแล้วพี่ อ๋อแต่ไปตีจะไปเทแปลงข้างในใช่ไหม
เนี่ยมีแปลงที่กั้นคันไว้
อ๋อที่การคันตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้ เอาผู้ชมครับก็นี่ครับ ตีทางเข้าไป ใช้กี่พ่วงไม่รู้เนี่ยแค่ทางเนี่ย
ทางน่าจะมี10แล้วมั้งพี่10 กว่าด้วย ตรงนี้ก็10 กว่า แต่แกไล่ให้บางลงนิดนึงน่าจะได้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงหน่อยครับทุกคน นี่ครับต้อง เอามาทำทางตรงแปลงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ลงให้ดูแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็นงานใหม่ครับทุกคนงานเพิ่งเปิดฮะ นี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงครับตอนนี้ก็ช่วงที่ทำทางมันก็จะเสียเวลานะฮะ แต่ว่าจะมาเทแปลงข้างในนะครับแปลงข้างในก็ค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่ ก็คงจะมาปลูกบ้านอยู่ข้างในนะฮะอันนี้ก็ทำทางไปก่อน นู่นครับดูระยะนะไกลไหม ไกลมากอยู่นะครับ อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนครับ ชอบนางานลุยๆดินๆแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้กันฮะนี่ครับผม อันนี้คืองาน คือจะมาลงตรงนี้นะครับนี่ แต่ตอนนี้มันยังเข้ามาไม่ได้ครับ เขาตั้งคันไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งคันไว้